อยู่ควงดอนสวยงามอย่างไรปล่อยร่มเงาจากต้นไม้รายล้อมรอบน้ำพองอยู่ไม่แรงไม่ท่วมทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงใจดีดีโคกหนองนาสวยงาม
มีท่านนายกเศรษฐานายกรัฐมนตรีนะนำครม.ทั้งหมด ไปที่แปลงโคกหนองนาไปศึกษาดูงานก็ดีระดับประเทศเขายังใส่ใจที่จะสานต่อเรื่องเหล่านี้เราในระดับพื้นที่โดยแม่งานก็พัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยก็สามารถสร้างความเข้มแข็งก็
เรียนรู้และพัฒนาตัวเองทุกวันอยู่ในทุกเหตุการณ์ เรามีคุณค่าเหมือนดินแดงแดง
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พี่น้องเครือข่าย โคกหนองนา ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มารวมตัวทำกิจกรรม ดีๆที่อำเภอไชยา ที่นี้เป็นพื้นที่ตำบลละเม็ดอำเภอไชยานะครับเรามีความคิดตรงกันว่าทางเลือกทางรอดของ สังคมโลก ปัจจุบันเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับ วิกฤตการณ์ของโลกทั้งเรื่องสงครามเรื่องเศรษฐกิจหรือภัยแล้งหรือโรคระบาดเนี่ย คำตอบสุดท้ายประเทศหรือ เมืองชุมชนที่จะเอาตัวรอดได้ก็คือเมืองชุมชนที่พึ่งตนเองได้ทางด้านอาหาร
อยู่ควงดอนสวยงามอย่างไรปล่อยร่มเงาจากต้นไม้รายล้อมรอบน้ำพองอยู่ไม่แรงไม่ท่วม
เรามีเครือข่ายโคกหนองนาซึ่งมีระบบ การผลิต ซึ่งอาศัยการพึ่งพาซึ่งกันและกันแต่ในระบบการผลิตตรงนี้มันสามารถ พึ่งตนเองได้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องระบบที่จะ เอาตัวรอด ในภาวะวิกฤตการณ์ต่างๆของโลกอำเภอไชยาเนี่ยครับเครือข่ายโคกหนองนา ของเราเนี่ยครับ เราก็ถือว่า เป็นเมืองเกษตรดั้งเดิมเราก็สร้างพื้นฐานจากความเข้มแข็งของเราซึ่งเป็นเมืองเกษตรเนี่ยครับโดยกระตุ้นให้มีความรอบด้านแล้วก็มีความสัมพันธ์กันมากขึ้นในเครือข่ายที่ทำเรื่องโคกหนองนาโมเดล บางจุดอาจจะสมบูรณ์ในเรื่องน้ำ หรือพืชหรือสัตว์ บางตัวแต่บางจุด น้ำอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่ว่ามีความสมบูรณ์เรื่องอื่นเนี่ยระบบเครือข่ายของไชยาที่ทำเรื่องโคกหนองนาเนี่ยก็จะช่วยเหลือจุนเจือ
คนมีสุขภาพแข็งแรงใจดีดีโคกหนองนาสวยงามอย่างไรปล่อยร่มเงาจากต้นไม้รอยล้อมรอบน้องน้ำพองอยู่ไม่แล้งไม่
ซึ่งกันและกัน มันจะทำให้ความเข้มแข็งในภาพรวมเนี่ยเราไปได้ผมยกตัวอย่างไชยาเราแบ่งพื้นที่เป็นสามโซนโซนภูเขาตำบลปากหมาก แล้วก็โซนพื้นที่ราบตอนกลางตำบลป่าเวโมทาย และตอนล่างตำบลละเม็ดตำบลพุมเรียงตำบลทุ่งเนี่ย ในบริบทเชิงพื้นที่เราก็มี ระบบที่ชาวบ้านทำเรื่องโคกหนองนาทั้งทั้งสามโซนแต่ทำยังไงที่จะให้แต่ละโซนเนี่ยตำบลที่มีโซนเด่นเรื่องน้ำก็สามารถที่จะ มาหล่อเลี้ยง ตำบลที่อาจจะไม่เด่นในเรื่องน้ำแต่มีระบบการผลิตมีเครือข่ายสัตว์ที่เข้มแข็งมีการผลิตข้าวที่เข้มแข็ง เนี่ยเมื่อมีวงจรตรงนี้ผมคิดว่ายังไงเสียโคกหนองนาของไชยาเจอภาวะวิกฤตภัยแล้ง ในปีนี้ฝนทิ้งช่วงสามเดือนแล้วแต่เราสามารถเอาตัวรอดได้ก็เพราะระบบเครือข่าย ในโซนตอนบนเราก็มีการ สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวดินแล้วก็ได้กักเก็บน้ำไว้บางส่วน บางครั้งตอนบนก็ยังยังปลูกข้าวไร่ได้ทดแทนข้าวนาตอนกลางระบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดซึ่ง มีไข่เป็ดที่จะไปผลิตเป็นไข่เค็มสามารถเอาไข่เป็ดไข่เค็มไปดูโซนตอนบนซึ่งปลูกข้าวไร่ ได้นะครับแล้วก็ระบบตรงนี้ผมว่า เราเจอวิกฤตก็ตามผลทิ้งช่วงภัยแล้ง สามสี่ เดือนแต่ว่าเมื่อมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ส่งต่อระบบซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้เราก็สามารถฝ่าวิกฤตตรงนี้ได้ เกิดถ้าเกิดสงครามใหญ่ หรือว่าปัญหาเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยระบบเครือข่ายโคกหนองนาที่เข้มแข็งของไชยาเนี่ยอาจจะเป็นต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แก่ประเทศเรารวมทั้งประเทศ เพื่อนบ้านข้างเคียงด้วยซ้ำไปนะครับ
ความดอนสวยงามอย่างไรปล่อยร่มเงาจากต้นไม้รายล้อมรอบน้ำพองอยู่ไม่แรงไม่ท่วมทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
ในวันนี้กิจกรรมที่เราทำขึ้นมาก็เป็นการ เทิดพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับในเนื่องในโอกาสที่จะครบ หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของพระองค์ท่านที่จะมาถึงนี้วันในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเครือข่ายโคกหนองนาทั้งจังหวัดรวมทั้งของไชยาก็มารวมตัวกันจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเพื่อแสดงออกความจงรักภักดีแล้วก็แสดงถึงความรักความสามัคคีที่จะเชื่อมต่อเครือข่ายแล้วก็จะเดินตามหลักการโคกหนองนาทั่วทั้งอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแล้วก็เอาเครือข่ายเอาความเข้มแข็งตรงนี้ไว้หล่อเลี้ยงความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศชาติและก็สังคมมนุษยชาติต่อไปครับ